มีอะไรให้กินอีกไหม
สงสารมันมามาอ้าว
เดี๋ยวก็
อ้าวจิ้มดีๆจิ้มเป็นไหมจิ้มได้ไหมจิ้มมันหน่อยจิ้มมันหน่อยแข็งแข็งแข็ง
แข็งมากอ่ะ
แข็งแข็งแข็งน้องน้องน้องจิ้มให้หน่อย
อืม
เอากล้วยไหม
จิ้มมันหน่อย มาอ่ะ
เฮ้ย ไก่
แน่นๆดิมันหลุดพี่โก้ระวังอุ้ยจิ้มใหม่จิ้มแน่นๆจิ้มไม่เป็นละมือมันไม่แน่นให้พ่อที่ทำให้มา
จิ้มแรงๆ เปียมมัน
เปลี่ยนจิ้มมันหน่อยมันไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดถือถือปลายปลายไม้ มันมองไม่เห็น มันไม่สนหิว
มันอิ่มแล้วเนี่ยไอ้สองตัวนั้นน่ะหิวไอ้
หรือมันอิ่ม มันทั้งวันตัวไหนหิว
ยีราฟแล้วมามัมเร็ว
เฮ้มาแล้วมาแล้วมาเยอะเลยมาเยอะเลยมาเลยฮิวโก้ให้มันให้มันมาแล้วมันมาแล้วฮิวโก้
มาแล้วลูก มามัมเร็ว
นี่เลย
เออ
เอาจิ้มเอาเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนที่มันหน่อย
กล้วย
จ้าเอ๋
มาแล้ว
อ้าย
จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม
จับได้จับได้
ตัวนิดนึง
เห็นไหมย่าไม่ต้องใช้ไม้ได้แต่เขียวเลย
แกะกล้วยออกมาก่อน
ไปแล้ว
ถ่ายวิดีโอที่
แทงอย่าแทงเข้าไปนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนมันแข็งไหมแข็งแข็งมาหน่อย อ่ะโอ้ยอยากกินมากดูดิ มันยื่นมา มันยื่นมา
มันคืออะไรอันเนี้ย
มันน่าจะเป็นแครอท
แครอทไง
อ่ะอ่ะปีนหัวระวัง
ห่างๆนะ
อ่านั่นน่ะมามาให้ยาบ้างยาจะถ่ายรูป
อ่าให้
เอายัง ได้ไหมได้ไหม
เกือบไม่ทันตัวน่ะตัวนั้นล่ะ
ก็เอาจับไปปลายไม้อย่าไปใกล้มันมาก เดี๋ยวมัน
ก็ให้ตัวนี้ไปเลยลูก
โอ๊ย
อย่าอย่าไปโดนน้ำลายนะ
มันถุยน้ำลายมันถุยน้ำลาย
อย่าสะบัดอย่าอย่าสะบัด
อันนี้ชอบใจมากไอ้นี่เก่งนะนี่ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวแล้วครับ
เออมันเก่งนะเว้ยเดี๋ยวนี้มันเก่งนะ
ในเมื่อ
ตัวนู้นบ้างสิ ตัวนี้บ่อยแล้ว
โอ้ยมันอยากได้ยิปโป้ยิปโป้ทำไมให้มันอ่ะ ให้มันไปสงสารมัน